ขอเชิญทุกท่าน ทุกหมู่บ้านตำบล ร่วมกันสร้างกุศล
วัดป่าเขาสแก่โดยที่ปรึกษาโครงการพระครูโสภิตธรรมานุศาสตร์เจ้าคณะอำเภอเมืองนครสวรรค์ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคทรัพย์สมทบทุนในโครงการร่วมสร้างหลวงพ่อเดิมพุทธสโรองค์ใหญ่ที่สุดในโลกประดิษฐานณวัดป่าเขาสแก่หมู่ที่สิบเอ็ดตำบลเขาทองอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์จึงขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาผู้มีจิตศรัทธาพี่น้องสองข้างทางตลาดร้านค้าร่วมบริจาคทรัพย์ในครั้งนี้ที่ท่านพบเห็นหรือโอนร่วมบุญได้ที่ธนาคารกสิกรไทยเลขบัญชี ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ชื่อบัญชีโครงการสร้างหลวงพ่อเดิมพุทธสโรองค์ใหญ่และจะส่งมอบทุนทรัพย์ที่ทุกท่านบริจาคมาโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเพื่อสมทบทุนจัดสร้างองค์หลวงพ่อเดิมองค์ใหญ่ที่สุดในโลกจนแล้วเสร็จต่อไป
ขอเชิญชาวบ้านรวมบุญช่วยงาน กันหน่อย
ขออ้างอิงอำนาจบุญบารมีหลวงพ่อเดิมและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านนับถือจงดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปณิธานธนสารสมบัติรอดพ้นจากภัยอันตรายใดๆทั้งสิ้นด้วยเทอญ